สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับมื้อนี้มาชมบรรยากาศด้านหน้าเวที มาถึงหน้าเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับทีมงานธีระวัฒน์ หอมจันทร์ครับ เครื่องเสียงดี เวทีมาตรฐานกับหน่องซาวด์ แอนด์ไลท์จากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ บรรยากาศด้านหน้าเวที นี่ครับทางเจ้าภาพเพิ่นกำลังทำพิธีทางศาสนาครับ นะครับตั้งบุญคุณ ก่อนที่ทีมงานนะครับสิทำการแสดง เวลามีฮอดป้ายห้ามทะเลาะวิวาทในงาน และบริเวณรอบๆงาน หากพบเห็นปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน พร้อมส่งดำเนินคดีปรับคู่กรณีทั้งสองฝ่าย บรรยากาศครับตอนนี้ บรรยากาศกำลังตั้งเคียง ถ้าพี่น้องทางพิธีการทางศาสนาเสร็จนะครับ แล้วก็ทดสอบระบบ นี่ธีระวัฒน์ เวฬุวันครับ หอมจันทร์ดาวดวงเด่น ทีมงานอาจารย์นักดนตรีกำลังลองเคียงลองไมค์หน่องซาวด์แอนด์ไลท์จากจังหวัดร้อยเอ็ด เครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐานเบิ่งตู้ลำโพง อีทออดิโอ นี่แหล้ว ตู้อีทอย่างดี ข้างละสิบสองใบ ยี่สิบเอ็ดว่าซั่น เสียงกลางสี่ใบ ตู้ละสามดอก นี่ครับเสร็จระบบ ขึ้นป้ายแล้วครับ ทางนี้ เด็กน้อยก็มาท่าเบิ่งท่าชม เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศช่วงทดสอบระบบครับ ลองไมค์ลองเครื่อง อันนี้ให้พี่ให้น้องเยี่ยมชมบรรยากาศด้านหน้าเวทีก่อนนะครับ บ่ได้สูงโพด เช็คเช็คทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ เช็ค เช็ค one ทดสอบสามสี่ห้าเช็ค เช็ค one two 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 ทดสอบสามสี่เช็ค ทดสอบสามสี่ห้านี่คือเสียงจากเวทีทำการแสดงครับ ธีระวัฒน์ เวฬุวันทดสอบสามสี่ห้าขออนุญาตทดสอบระบบเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะมอบความสุข ความสนุกสนานความบันเทิงสำหรับวันนี้ ทดสอบสามสี่ห้าเช็ค one two two ลองเบิ่งซื่อๆดอกครับ เช็คสามสี่ห้าทดสอบ เช็คเช็ค สบายดีบ่น้อง บ่ได้พ้อหน้ากันตั้งดน เดี๋ยวนี้มีคน คอยดูแลแล้วไป แต่งงานแล้วบ่ มีหรือยังคนที่ถูกใจ สุขมื้อนี้อยู่กินจังใด ถามไทยด้วยความคิดฮอด บ่ได้พ้อหน้ากัน ไปนั้นก็ยังคือเก่า แต่ว่าทางเจ้า อยู่ห่างไกลกัน มันพอปานคนตาบอด คิดฮอดตลอด คนเคยกอดหักสองเฮา คันแม่นเจ้าแต่งงานป่านนี้คือสิมานทองใหญ่ ฝากในเด้อฝากให้ ใส่ซื้อลูกว่าบักสำเมา อย่าให้ผัวเจ้าหู ในน้ำก่อนผู้บ่าวเก่า คันเป็นคือจังเบา อายนี่ก็ดีใจนำ ผู้สาวเก่าเฮาเอ้ยคนเคยหากันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์นำเจ้าอำลำอำลำ เหตุยังอยู่หนอ ลืมอายแล้วบ่ก่อนคำยังสิพอจำแฟนเก่าของเจ้า ได้บ่ สำบายดีบ่น้อผู้สาวเก่ากูเลย ช่วงทดสอบระบบครับเพื่อเตรียมความพร้อมมอบความสุขความสนุกสนานสำหรับวันนี้ก็แล้วกันครับ คันแม่นเจ้าแต่งงานป่านนี้คือสิบมานทองใหญ่ ฝากในเด้อฝากให้ ใส่ซื้อลูกว่าบักสำเมา อย่าให้ผัวเจ้าหูในน้ำก่อนผู้บ่าวเก่า คันเป็นคือจังเบา อายนี่ก็ดีใจนำ ผู้สาวเก่าเฮาเอ้ยคนเคยหากันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์นำเจ้าอำลำอำลำ เหตุยังอยู่หนอ ลืมอายแล้วบ่ก่อนคำยังสิพอจำแฟนเก่าของเจ้า ได้บ่
สาสิ้นบุญกฐินกำลังแล้วเสียงโฮเซลไทยบ้านหากันแนนหลังวันอ่อนซ้อนมีหมอลำกลอนใส่แคนกลางคืนมวนแสนมีหมอลำหมู่แนว แฟนของอายจากบ้านไกลไม่กลับคืนมาทำแชทหาแก้วตาบ่ตอบอ่านถามพ่อแม่น้องก็บอกเงียบหายไปนานตั้งหลายเดือนผ่านเงินเคยส่งบ้าน ไม่มี สองสามสี่ทดสอบ เช็ค one two three หนาวปีนี้มาหนาวเต็มที่แฟนพี่ลืมทิ้งหนาวปีนี้มาหนาวเต็มที่แฟนพี่ลืมทิ้งบุญกฐินมาปีที่แล้วยังไม่กันคอยนานจนลุงข้าอามือสิไปก็ยังให้สัญญาว่าสิโทรมาพออยู่ใส่นอคือไปมีมีหรือว่ามีไม่แล้วลืมสู่ผู้คอ ลมลอยพัดมาพัดพรรษาสิ้นโอ้บุญกฐินปีนี้ไม่มีควันตา ข้าวนมข้าวต้มผมเทกินกันหลายตาแต่ตัวพี่ยายืนกินน้ำตาเอ่อในเหงาใจที่ไปทุกคนไกลบ้านคอยข่าวตะวันนานแล้วที่เงียบหายไป อยากรู้สาเหตุที่เงียบทั้งเฟซทั้งไลน์โทรบ่รับสายน้องเป็นอย่างไร เรา น้อง หรือไปพอผู้ใส่ได้นอทำให้ลืมพี่หรือไปพ่อผู้ใส่ได้นอทำให้ลืมพี่ลืมสัญญาดูงามพอดีไปอยู่ใส่ ใจเป็นห่วงข้อรวงช่วงออกพรรษาหมอบหยดหาแวววับยับรวงข้าวใสเหมือนหยดน้ำตาที่ยาหลังจากใจ สุดแสนอาลัยแฟนไกลแล้วไม่ กลับมา ตาตกในไหลย้อยน้ำตาตกในไหลย้อยน้องห้อยคอยรอคืนบุญกฐินบ้านเฮามาแท้แต่ไกลนอพี่บ้านเฮาโอ้นกแก้วข่าวข่าวยังส่งหรือทุกใจกลับเคยไปสิ้นลืมบุญกฐินน้องลืมบ้าน บอกคืนบ้าน